ทุกอย่าง ดอกนะ บอกว่าได้
9 จริงไหมนี่มันเป็นไอ้9 จริงครับ
มันกล้ากันนี้มันกล้า
แต่มันเป็นเจนเก่าคนดู มันเป็นเจน11อ่ะมันไม่ใช่14หรอปะ12 14 13 14ปะ อยากเปลี่ยนไงผมถึงอยากเปลี่ยนอันนี้จริงเลย
มีใครอยู่ตั้งแต่บ่ายไหมอ่ะ
โอ้ยโกน่ะ
มีใครมีโกป่ะที่พวกที่แบบตัวบั๊กไอ้ที่มันไม่เห็น
อยู่น้องยังอยู่น้อง
วงไอ้ดอกอะแจ้งให้หมดเลยเดี๋ยวผมอะ ทั้งหมดอะ
กูไอ้กูมีวะไอเซอร์มีมั้งไอเซอร์
ทั้งหมดอะ
มีไอเซอร์มีไอเซอร์ไอเทลมี
โกอยู่เมื่อ airdrop ตอนบ่ายอะ
อ่ะมันเป็นเจน 11
ไม่อะมันแจ้งอะไร
ร้านไหนอะลุยร้านไหนกันแล้วอ่ะ
เห็นไหมมันเป็นเจน11เว้ยน้องชาย มันเลยหม่ำ
แจ้งว่าอะไรปะโลพูดดิ แบบ
เนี่ยถ้ามันจับตาคง
อ๋อผมรู้แล้วผมหมายถึงว่าสองคนอ่ะรวมกันอ่ะ 500,000 500
คนอันนี้ ใช่เออมันทั้งหมดในโอเคมันเห็นสามคนอะสามคนแต่ว่ามัน
มันเหมารวมเลยใช่ไหมครับว่า500,000 500
ใช่ใช่ใช่แต่แป๊บนึงผมไม่มั่นใจว่าสามบ้างเดี๋ยวผมดูให้อันนี้อีกคนนึง
อ๋อก็คือจะกี่คนก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์เหมารวมเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ถือว่าสวยครับถือว่าสวย
500,500
อ่างั้นงั้นงั้น
ครับสภาผมรักกฎนี้มาก
งั้นก็ตามนั้นก็ได้ครับงั้นก็ตามนั้นก็ได้ไม่ต้องแคปรูปเพิ่มแล้วก็ได้ครับ
โอเคโอเค
ไม่ สภาแต่นี่ผมสงสัยว่า ไม่เห็นวงนี้มันเป็นความผิดที่แก๊งเหรอครับ
ไม่มันเป็นบั๊กของประเทศอย่างหนึ่งนะ
เออ ใช่ครับแต่ว่าไม่เราออก airdrop แล้วก็เข้าใหม่อะ
ไม่แต่มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับเป็นตั้งแต่เมืองเปิดเลยนะครับ
เอออันนี้ต้องคุยกับนายกครับอันนี้ต้องคุยกับนายก
ไม่ครับผมจะบอกสภาแบบนี้ครับบางทีครับมันแบบว่า มันไม่ได้เห็นตั้งไม่มันไม่ได้ไม่เห็นตั้งแต่แรกครับบางทีอยู่ๆพอมันประกาศเริ่มอย่างเงี้ยครับ
เออเออไม่สภา
เวลาวิหมดแล้วมันถึงไม่เห็นครับ
ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่ามันจะมีเรื่องนี้ด้วยนะก็คือตายแล้วเกิดมาแล้วมันก็จะมีบั๊กไม่เห็นวงด้วยนะ
เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมไปติดตามเร่งนายกให้ไม่ต้องกลัวแต่ว่าเคลียร์เดี๋ยวอันตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
แต่มันซุยจริงนะครับถ้าผมจะแจ้งอ่ะเพราะว่าวันนี้แม่งก็สามสี่แก๊งอ่ะ
ไม่เป็นไรครับแจ้งได้เต็มที่แล้วครับเต็มที่เลยมี
มันจะไม่สนุกนะครับ
สัก สัก 10แก๊งเดี๋ยวผมตามให้
เอาตรงๆไหมผมนั่งแจ้งอย่างนี้มันก็น่าเบื่อเข้าใจใช่ไหมมันต้องไปนั่งบำเพ็ญ
ไม่อะไม่ไออะไอกรณีเนี้ยผมขอผมคุยกับคนที่แจ้งได้ไหมแบบเจรจากันอะได้ปะ
ไม่ได้ครับตามกฎสภามันห้ามเปิดเผยข้อมูลคนแจ้งเลย งั้นผมโดนสภาดำ
เออถ้าแบบผมทำสัญญาว่าผมจะไม่ทำอะไรเขาอะถ้าแบบเจรจาจริงๆอะแค่คุยอะถ้า
ไม่ได้ครับไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ โดนสภาดำแน่ๆถ้าทำอย่างนั้น
ยังไงต้องโดนด้วยพี่เดียวมันไม่อะไรไม่ได้หรอกเฮดอะแม่ง
เออ
ขี้ฟ้องจัดเลยเฮียเราโดนไม่เราไม่อะไรเลย
ไม่ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยผมบอกก่อนว่าถ้า ฝั่ง MKK อ่ะเออเจอใครเห็นว่าเป็นตัวบั๊กอะไรอ่ะส่งมาหาผมเลยถ้าสัก10แก๊งเดี๋ยวผมตามให้ทั้ง10แก๊งให้เลยไม่เป็นไร
มันแจ้งได้อยู่เหรอครับแต่มันแจ้งไปทำไมเหรอครับแจ้งไม่ให้เขานั่งบำเพ็ญไปเปื่อยอะเหรอผมว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ
ให้ผมก็เข้าใจความรู้สึกไง
ใช่ใช่เพราะว่าพวกผมก็
มันเป็นอ่ะ
มันก็สนุกสนุกอะเข้าใจไหมผมก็ขำๆอะ
เพราะว่าทุกวันเนี้ยมีหลายเรื่องที่ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนมันก็แจ้งได้แต่เขาก็ไม่แจ้งกันแต่อันนี้เขาแจ้งมาไงผมก็ต้องทำตามหน้าที่อ่ะ เรื่องบั๊กอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมตามให้ครับอันนี้ไม่ต้องกลัว
มันเป็นมาตั้งนานแล้วครับไอ้เรื่องบั๊กอันเนี้ยมันเป็นมาตั้งนานแล้ว นานแบบนานจริงๆอ่ะ
อันนี้ต้องนายกเลยครับสภา
ผมเข้าใจผมเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
แก้ประเทศให้ไม่ได้
แต่ผมหมายถึงไงถ้าสภาจะเอาแบบกฎแบบนี้จริงๆอ่ะมัน ก็ต้องเร่งอ่ะต้องเร่งเขาด้วยอ่ะ
ก็แจ้งคืนได้ครับไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ไม่แต่ที่ผมจะหมายถึงนะก็คือมันจะมีแบบเรื่องแบบตายแล้วเกิดมาแล้วมันไม่เห็นวงอ่ะมันจะมีบั๊กอย่างนั้นด้วยอ่ะ
อ๋อรู้แล้วใครแจ้ง เดี๋ยว ขอเอาเจ้าตัวมาคุยได้ไหมครับ
ผมอันนี้ต้องไปคุยกันเองครับเรื่องนี้
แค่โอเค
ไม่
สภาไม่เล่น
ไหมครับแค่โอเคไหม
ถ้า ผมรู้ตัวเองรู้ตัวคนแจ้งเองอ่ะแล้วเนี่ยผมคุยเองได้ปะ
แค่โอเคไหมครับแค่โอเคไหม
เออเดิน เดินไปคุยเองเลยครับอันนี้ผมบอกไม่ได้ครับแต่เดินไปคุยเองได้เลย
ไม่แล้วถ้าแล้วไม่ถ้าสมมุติว่าผมรู้ตัวคนแจ้งเองอะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็ไปเจรจากับเขาอะไรอย่างงี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะแล้วสมมุติว่าเขาตัดสินใจที่จะแบบถอนในตรงเนี้ยได้ไหม
อ๋อ ก่อน
ถอนแจ้งอ่ะถอนแจ้ง
อ๋อพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวเดี๋ยวพี่มาในข้อความผมรู้แล้วแก๊งอะไร
อันนี้
ได้ไหมเนี่ยถ้าสมมุติว่าเนี่ยผมไม่ได้ขอข้อมูลอะไรจากทางสภาเลยข้อมูลฝั่งนู้นอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้ ได้
อ๋อก็คือให้เขาถอนได้ถูกไหมถ้าผมรู้ตัว
ใช่ครับ ถ้าจะให้เขาเจ้ากันแต่ผมบอกไม่บอกนะว่าเป็นแก๊งไหนนะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงไงว่าถ้าผมตามตัวได้เองแล้วเนี่ยผมแบบ
แต่สภาใช่ไม่ใช่
ผมเจรจาเขาแบบคุยกันตกลงแบบขอโทษอะไรกันเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเขาให้อภัยอะไรแบบเนี้ย
เออ
ก็คือให้เขามาถอนได้ถูกไหม
งั้น โอเค ได้ครับได้อันนี้พี่ใครยืนยันนะยืนยันกับผมนะว่าผมไม่ได้บอกสักแก๊งนะ
โอเค
เออว่าเป็นไม่บอกว่าเป็นแก๊งไหนนะ
เอ้ยปาโลดูมั่งดิ81132อ่ะ
แก๊งอะไรอ่ะ
เออปอลองขอเบอร์ได้ลองขอเบอร์
ตลกนะเฮียตอนบ่ายมันยังเล่นตัวบั๊กวิ่งออกวงอยู่เลย เฮียตอนเย็นมาแจ้งเราเฉย
ไม่เป็นไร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 เรามีสิทธิ์แจ้งเหมือนกันน้องแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่แจ้งไง มันก็ไม่ผิดด้วยมันสิทธิ์เท่ากันสิทธิ์เท่ากัน
ไม่ให้
เอาแม่งเลย
เขาไปเจรจากันเองก่อนพี่ อันเนี้ย
น่าโดนกระทืบใช่ไหม
มันสิทธิ์เท่ากันน้องสิทธิ์เท่ากันมันกระทืบไม่ได้หรอกเรื่องแบบเนี้ยมันทืบไม่ได้มันกิจกรรม
แม่งว่ะ
ขอคุยคุยคุยแบบเจรจาเขาดีกว่า
ตีไม่ได้หรอก เออ
เดี๋ยวพี่โทรให้เนี่ย
เจรจาดีๆหน่อย เออให้ joseph โทรเนี่ยโจมีเบอร์นี่ไม่ใช่เหรอไอคิวปะ
ใช่ใช่ครับพี่
เออโทรเลยโทรเลย ลองถามดูว่าใช่พวกเขาไหม บอกเขาด้วยนะว่าไม่ได้จะตีไม่ได้จะอะไร มาเจรจาเฉยจะคุย ไม่อยากให้มาโดนบำเพ็ญโดนอะไรกันนะ
ใครโอเคว่าไงพี่มีเรื่องอะไร
ไอคิว
ฮัลโหล
มีเบอร์หัวOG ป่ะ
เออมี
พี่ไม่ได้จะตีพี่จะคุยเรื่องที่เขาแจ้งไอ้นี่เฉยๆแจ้ง airdrop อ่ะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวคิวส่งให้
ส่งให้พี่หน่อย
808s held down like a paperweight. She just wanna come round, but I made a way. Want my money needed now on a paper chase. Make the bass blow out with the 808s, out with the 808s, down like a paperweight. She just wanna come round, but I made a way. Want my money needed now on a paper chase.
พี่เทลให้เป็นนัด ที่คุยไหมครับพี่
Make the bass blow out with the 808s,
ได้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 
with the 808s,
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่บอก
way.
สภา
They just told me slow my drinking like the AA. I just couldn't even answer with a straight face. If you try to do me dirty, make his playmate vacate.
แป๊บนึงนะพี่ครับ
Took her to my place, hey, thinking how I'm picking on you, lick up in the truck.
หลัดกลางหลัดกลางนั้นเลย
ได้พี่
Acting all the act, don't know how to act. Some nigga check my shit and my bitch brought it right back. It's like that way my dogs bite back. Hey, my fabric cost you rent and I ain't check the price tag. I might hijack a new iMac. Boy, I'm about to try to push me, might snap. I'm like that, I might sidetrack. To pull up, have your thought of it, she got a thigh gap.
เอ้าผิดตรงไหนอะพี่
Try to fight back. My wrist is like a river, finna need a kayak. Held down like a paperweight.
ไม่ตีเหรอคนดูอย่าไปตีเขาเลย คุยกับเขาดีๆดีกว่า ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้ลุง
ครับ
VOG หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พอจะว่างไหมครับ
ครับว่าไงครับ
มาคุยกับพวกผมที่กาลาดกลางหน่อยได้ไหม
ลาดกลางได้ครับเดี๋ยวผมไปครับ
ได้ได้ครับเจอกันกาลาดกลางนะครับ
ได้ครับ
นะครับขอบคุณครับ
921 921
กาลาดกลางกาลาดกลาง
ฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหม
921
กาลาดกลางเลยกาลาดกลาง พี่อายุเท่าไหร่ครับ 22 ครับพี่อายุ22
แต่ต่อยจอด
ข้างล่างเนี่ยร้านแดง ไปด้วยปอไปด้วย อ่ะ
แดงคันหนึ่ง
ลองขับทีแปดเอามาใหม่อ่ะ
ของตีมเลยเอาอีกแล้วเหรอ ก่อนอย่าไปตีเขาเลยโอจีอ่ะสงสารวะ เรากลับมาฟื้นฟูของเราก่อนดีกว่า ตำแหน่งของเรามันไม่ใช่ที่สองไว้คนดูของเราต้องกลับมาขึ้นที่หนึ่งไว้ คือเป้าหมายของเราไว้คนดู ใช่ครับแต่ถ้าคุยไม่ลงตัวก็คงต้องเคลียร์ คุยก่อนคุยก่อน มันเถอะ ปล่อยมันปล่อยมัน ผมรู้มานานแล้ว จริงๆตอนที่อยู่ซัมเมอร์ก่อนหน้าโดนหลายเรื่องอยู่ครับ โดนยันแบบว่าช่วยกันยิงกดเราก่อนอะ เอาอะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เป็นแค่รายบุคคลอะมันไม่ใช่ทั้งแก๊งหรอก มันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเว้ย
อยู่ไหนอะพี่เทล
อยู่หลาดกลางอยู่หลาดกลาง
ไอ้เซิร์ฟ
ไม่ใช่ไม่ได้ประชุมแก๊ง
อันนี้ OG เหรอ
จะคุยกับโอตีไม่ใช่อันนี้พี่เจฟ
อ๋อ
โทรเรียกเขามายังพี่
อันนี้เซตสิงเจฟ
โทรแล้วพี่โทรให้แล้ว
ฮัลโหลครับ มากระดาษกลางหน่อยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับคุณเซต
โอเคครับโอเค
อะไรนะผมชื่อเจฟนะ
ไม่เราสรุปมันถ้าไม่มีคนแจ้งก็ไม่อะไรแต่ผมอยากให้ตามตัวให้เฉยๆเพราะว่า
อ๋อ จะส่งตัวเทพลงไปช่วย <laughs> มา
มันมีคนบอกว่าพวกคุณน่าจะเป็นพวกคุณนะ
เฮียเต่าเขย่า ไข่ไม่เติมเยอะเหมือนเมื่อก่อนเลย
โอเคครับโอเค
ที่หนึ่งยากหน่อยไม่ยากหรอกครับเราก็ต้องช่วยพี่แกครับ จริงๆนะ
ที่โอเคโอเคบอกมาโอเคบอกมาว่ามันได้ยินใน
เอ้ยเออ
AirDrop ว่าพวกนั้นอาจจะบอกมันบอกว่าจะแจ้งเรา
เออ เฮ้ยเดี๋ยวกูพาลูกสาวกูมารู้จัก ลูกสาวกูตั้งนานละ
มีแฟนยัง
น่ารักไหมอ่ะ
มีแฟนยัง
น่ารักไหม
มีแฟนยัง
ไม่มีแฟนโสด
มีพ่อตาเทวะสวัสดีครับ
ว่าไงหนีได้เดียววะ
พ่อ
อ้าว
อันนี้ลูกกูตั้งปี2 ปีแล้ว
เฮ้ยสวยไหมสวย
คุยไม่
น่ารักไหม
ไหมเอางี้สวย
ลงตัวก็คง
น่ารักไหม
ไหมสวยปะ
ต้องเคลียร์ว่ะคนดู
น่ารักน่ารัก
เฮ้ยอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เอ้ย
อายุ19มั้ง19 18
เฮ้ยใกล้ๆกันใกล้ๆกันผมจะ28 แล้วเหมือนกัน
ไม่มึงได้กับใครมึงถึงมี
อะไรนะ
มึงได้กับใครมึงถึงมีลูก
ได้
เชอรีนคนเก่าละ
มึงได้กับเสาไฟหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ใช่วะใช่เชอรีนวะหรือใครวะกู
อ๋อ
โอซีไม่ใช่ไอซีครับ
แต่ผมก็อยากลองนะ
มาเบลครับทำไมหรอ
เซ็ตไม่กลับแกหรอกลับครับคุณดู นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ชื่อซีเทลอะชื่อแล้ว
มึงโดนแน่เต็มมาเทล
SC คุยเรื่องอะไร
มาทั้งแก๊งอ่ะโดนเปิด
ชื่อรูชื่อรู
มาเปิดเถอะให้มันมาเปิดเถอะไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
เออให้มันมาเปิดเลยของจะได้ไม่มี
ดูว่า
ไม่พี่เอาจริงๆป่ะมันไม่ใช่
ก็ให้มันมาเปิดเถอะไอ้เหี้ย
เอาเป็นว่าเราขายรถ
แต่ว่าต้องมาโลใหม่เพราะว่าโดน
กูคันเดียวน่ะขายไปน่ะ ชิวๆเลย
ชิวๆอ่ะ
เพชรมาแล้วเนี่ย
แล้วกูไปเอาไอ้เนี่ยเอานีออนพี่ควินมาขับอ่ะจบเลย
เออชิวๆอ่ะไอ้กันน้อง
เฮ้ยช่วยโพสขายไทยคานหน่อยดิ
เออสวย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 ขายธนาคารเงินเข้าแก๊ง
โอ้ยไว้ก่อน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 นะเนี่ย
เสียงคนในเกมดังดังกว่าเสียงพี่ใช่ไหม
ผมเป็นคนขี้หึง
นะครับมา ของไม่มีก็ไหวผมว่า
เฮ้ยอันนี้รถจี๊ปนะรถจี๊ป
ครับผม
ถ้ารถจี๊ปมันจะสั้นไงรถจี๊ป
เอ้ยหยุดก่อนฮัลโหลครับโอจี
ครับผม
อันนี้ผมถามตรงๆนะผมไม่ได้จะตีหรือว่าจะอะไรนะอันนี้คือผมจะถามเรื่องที่แจ้ง ตัวบั๊กไม่เห็นวง airdrop อะ OG ได้เป็นคนแจ้งไหม
ไม่ใช่ครับไม่รู้เรื่องเลย
ชัวร์ไหมลองถามน้องๆให้หน่อยได้ไหม
เลยครับ
ไม่อันนี้คือผมจะมาเจรจาไงจะได้แบบจะได้ไม่ต้องอะไรกัน
ผมอยู่แต่ไม่มีใครมาแจ้งชัวร์100%
ไม่มีครับผมยังไม่พูดถึงเรื่องนี้กันเลยด้วยครับ เพราะว่าพวกผมก็มีคนไม่เห็นเหมือนกันมันเป็นบั๊กของประเทศน่ะ
ใช่เห็นไหม OG คิดเหมือนผมเลย
ใช่เพราะตอนไม่เพราะไอตอนเมื่อบ่ายอ่ะที่ผมเล่นกันอ่ะก็เห็น OG แบบมองไม่เห็นผมเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อันนั้นพวกผมก็ไม่ได้แจ้งอะไรเพราะพวกผมก็เล่นเอาสนุกเฉยๆพวกผมไม่ได้ติดอะไรเพราะว่ามันเป็นบั๊กของประเทศมันไม่ใช่บั๊กที่ตัวคน
ใช่ใช่ใช่มันเป็นบั๊กประเทศนะครับเพราะว่าพวกผมหลายคน ก็ไม่เห็นเหมือนกันผมเลยว่ามันไม่น่าต้องแจ้งอะไรกันนะ
รออะไรอ่ะ
ได้ครับถ้างั้น
เอาแม่เดี๋ยวผมโทรเรียกเอาเคไปด้วยเอาไหมไปไหม
แล้วโดนแจ้งเหรอครับ
ใช่ใช่ฝั่งผมโดนแจ้งเขาไม่สามารถบอกได้เขาบอกให้ผมมาตามเอง แล้วก็ถ้าตามได้แล้วก็แบบคุยเจรจากันได้อะไรเงี้ยก็ให้ไปถอนได้ถอนแจ้งได้
เขาบอกหรือเปล่าครับว่า airdrop ลูกไหนอ่ะ
วันที่
เขาได้บอกป่ะ
วันที่สาม
วันที่สามเหรอ
วันที่สามเดือนนะก่อนรี เราเจอใคร
ก่อนรี
เราไม่มีใครเล่น airdrop เลยนะเว้ย
แล้วทำไมเขาถึงเพิ่งเรียกวะ
เราติด story ไงพี่
ไม่ความจริงถ้าเกิดแจ้งตั้งแต่วันที่สามเขาน่าจะเรียกตั้งแต่วันที่สามแล้วดิ
ไม่เราติด story อยู่ไงพี่มันจะเบรกเราไงเขาปล่อยให้เราเล่นให้จบ
ทราบก่อนหรือเปล่าพี่ปกติ
ไม่รู้อ่ะ
เออเพราะไอ้กรณีนั้นนะไอ้ที่เราแทงสภานั้นเขาก็บอกให้เรารับทราบก่อนนะ
มันต้องบอก
ไอ้เรื่องที่เราจะโดนอะเรื่องบำเพ็ญเรื่องอะไรอะ คือนี้ผมมาถามดูไงเพราะว่าพวกผมอาจจะโดนบำเพ็ญ500แล้วก็ปรับเงินอีกอะ
อ๋อไม่ใช่พวกผมครับไม่เคยแจ้งพวกผมไม่ค่อยแจ้งในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ไม่ก็ เข้าใจเหมือนกันแต่ผมมาถามดูเฉยๆถามดูความแน่ใจอะ
ได้ครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนไม่ใช่พวกผมแน่นอน เรื่องมันแบบเล็กๆน้อยๆน่ะผมก็เจอบ่อย
ใช่ผมก็คิดเหมือนกันผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละผมก็คิดเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกผมถึงไม่แจ้งคุณไม่แจ้งใครอ่ะ มันเป็นบั๊กของประเทศมันไม่ใช่ที่ตัวคนอ่ะมันไม่ใช่ว่าใครจะตั้งใจทำอ่ะ
ๆใช่ครับใช่
ว่ามันยิ้มหลังคอมนะมึงว่าไง
ชัวร์ใช่ไหมครับชัวร์ใช่ไหมน้องๆอะไรอย่างงี้ชัวร์ใช่ไหม
100% เลยครับเพราะว่าถ้าน้องจะแจ้งน้องต้องผ่านพวกผมก่อนอยู่แล้ว
โอเคครับโอเคงั้นก็ตามนั้นครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณที่เสียสละเวลามาด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ออกว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ทุกแก๊งเลยว่าพี่เทล
พอบอก 30M แม่งหายเลยสัตว์
ไม่ก็ตามนั้นอ่ะพรุ่งนี้ก็
สภาพสภาพพี่ต้องไปบอกสภาคนหนึ่งก่อน
นั่นแหละ ไอ้3ตัวนั้นอ่ะมาให้หมดเลยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรวันละ
มีไอ้เหี้ยเจลลี่ด้วยไอ้เหี้ยเจลลี่ไอ้เจลลี่ไอ้เบคอนแล้วก็ใครอีกคนนึงไม่รู้อ่ะ
ที่ฟ้องจังวะ
โดนอะไรพี่เทล
แก๊งอะไร
เราก็มี
มันมีแก๊งไหนอีกบ้างอ่ะที่อยู่
ไม่เดี๋ยวมี OG มี OG
ไม่ใช่ airdrop ลูกนี้ไม่ใช่ airdrop ลูกนี้ตั้งแต่วันที่3น่าจะลูกบ่ายๆแหละน่าจะเป็นลูก7คน
เออลูกบ่ายๆเดี๋ยวแก๊งเรามีไปบอกเขาด้วยมีไปบอกสภาด้วย OG โดน
OG เป็นคนแจ้งอ่ะ
ไม่ได้แจ้งเรานะแจ้งมาก็แจ้งกลับดิจะกลัวอะไรอ่ะ
เอ้ยมันเก่งใจเอามันเก่งใจเหรอ
ไม่รู้ว่ารู้สึกเหมือนมันไม่กล้าบอกป่ะ
ไปสภาไปสภาปะ
ไอ้เทล OG มันหลายแผลแล้วตั้งแต่ซ่อมไฟแล้วเทลมึงจำได้ปะ
บอกนะบอกสภาไม่บอก
โอเคแก
มันยืนยันไม่ได้อ่ะแบบมันไม่รู้ว่า มันบอกว่ามันไม่ได้แจ้งแต่ก็เชื่อไหมมันก็คงไม่เชื่อ
ไม่ใช่โอเคพี่ผมคุยโอเคละ
แก๊งอะไร
ใครจะไม่บอกอ่ะมึงจะบอกเราว่ามึงแจ้งไม่มีใครบอกหรอก
เราเชื่อใจใครไม่ได้เว้ย
ไม่ได้หรอก ถ้าเป็น L ถ้ามึงคิดว่าเป็น LK มันก็เป็นไม่ได้ถูกป่ะล่ะถ้าบอก OG ก็เป็นไม่ได้เพราะว่าเราไปด่าควยมันตะกี้ใน airdrop
นี่ด่ามัน
ไม่ก็มันตายอยู่
เออกูจับหนมน้าให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ผมมันตั้งแต่วันที่3แล้วเดือนนี้
ใช่ก็ไม่ถึงว่าถ้ามันจะไปแจ้งวันนี้มัน
ขอโทษครับ
ถูกไหม
อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนนี่หว่าไอ้สัตว์
ก็มองได้เพราะเรา
ไอ้เหี้ยมึงยิงยางซ้ำอ่ะ
โอเคโทรมาบอกผมเลยเมื่อกี้ตอนที่โดนแจ้งอ่ะตอนนี้เขาถามว่าไปสภาเรื่องอะไร
โจเจ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันเสียมก็ได้เว้ย
ไม่แต่อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะมันไม่แต่กูงงว่ามันตั้งนานแล้วเนอะมันตั้งแต่วันที่3นะทำไมเขาไม่แจ้งเราตั้งแต่วันนั้นมา
เพิ่งมาแพ้นี่ไงก็บอกอยู่มันมี2แก๊งนี้แหละ ที่ใครบอกเราไปแก๊งมันทำอ่ะ ใครก็บอกว่าตัวเองทำ
ตอนเนี้ยมึง
ไม่แต่เท่าที่กูมองอ่ะกูมองว่า OG มันไม่แจ้งหรอวะกูว่า OG มันไม่กล้าว่ะเอาจริงนะกูไม่ได้ดูถูกมันนะแต่กูว่ามันไม่กล้าแจ้งว่ะ
ไม่รู้ว่า
มันอาจจะรอสอชอก็ได้นะพี่
อย่าไปไอ้นี่เดี๋ยวเรามองมันได้หมดทุกผมว่ามันแจ้งได้หมด
มองได้หมดแล้วว่าใครจะแจ้งไม่มีใครพูดว่าตัวเองแจ้งหรอก
เออพี่ก็คิดว่า OG ว่ะแต่มันไม่กล้าบอกหรอก
ไอ้เหี้ยโทมัสแจ้งชัวร์
เป็นไปได้
มันใช่ไหมเนี่ยน้องพี่ก็ว่า OG ว่ะมันไม่มีใครกล้าบอกหรอกคนดูว่าแก๊งตัวเองแจ้งต่อให้เราจะเป็นแก๊งที่กล้าไม่กล้าเราก็ไม่กล้าบอกหรอกถูกต้องปะ ความคิดพี่นะไหม
พี่ใหญ่ผม
ให้เธอเลี้ยวแต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรัก
ดูว่าโลแบบ
เขาน่าจะคิดว่าเราน่าจะกระทืบถ้าเขาบอกเราอะนึกออกปะ แต่เราไม่ได้เราแค่จะให้เขาถอนให้เฉยๆน้องจะได้ไม่ต้องโดนบำเพ็ญนะมันเสียเวลา
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ผมว่า MKK เอออันเนี้ยน่าคิดเหมือนกันเป็นไปได้ว่ะ
ไม่300เองไงหรอก
โอซี
ใช่
ช่วยขาย
สนุกมากสนุกมากเลยค่ะ
โกงอ่ะ
ขาย30
ผมว่าดูไว้ก่อนเลย โดนปรับ500,000บำเพ็ญ500ครับ
ขายเลย
ขายไอ้เหี้ยรถยังกากเลย
สุ่มได้สปริงสุ่มได้สปริงไอ้เหี้ย14 ล้าน
พรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้ได้ครับได้พรุ่งนี้กี่โมงเอ่ย
พรุ่งนี้ peak time นี่แหละ peak time ก็ได้
ไม่เกิน2 ทุ่มก็ได้ครับสภา
โคตรโกหกอ่ะ
โอเคไม่เกิน2 ทุ่มนะ
พี่
ใช่ครับใช่
วันนี้มี story
ประมาณนั้น
ไปแหกคุกกันปะจำที่แหกคุก
ได้ครับได้
ขายยาดิน้อง
งั้นเรื่องค่าปรับอะไรยังไง
ไม่มี
เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวผมต้องไปเก็บตังค์ที่ตัวคนที่บัก
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเคลียร์ทุกอย่างพรุ่งนี้แล้วกัน
แรมคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งครับแบบรถโลอ่ะนั่งได้
มาครับ
โอเคครับ
แล้วแหละ
โลอ่ะไม่ไปซื้อ
มาดิเดี๋ยวแหลมให้ไปเร็ว
ไม่ไปซื้อรถ50,000ใน
เฮ้ย
ราคาไอ้คันผิวอ่ะ
พอกันแล้วอ่ะ
ไปแต่งเต็มมันแหกได้แล้ว4 คนอ่ะ
ไอ้รถสี่เหรอ
หาดีเล่นหน่อยโอ้พักก่อนหรือไม่คนดูเอ๊ะ
เออไอ้นั่นแหกได้กูไปซื้อแป๊บนึง
แล้วคัน50,000ขายแค่เขาอ่ะ
เฮ้ยเย้ อุ้ยเย้
ก็เก็บหัว5,000 7,000
อะไรอ่ะ
ขอ7,000เจ๊
ของงงอะไรของเขาอ่ะไอวินสตอมเนี่ย
แจ้งแหกได้ปะ
ได้
อย่าเดี๋ยว
นี่กูเป็นเซอร์เดโมแล้วเนี่ย
เปลี่ยน
โดนเรื่องอะไรตัวบั๊กใน airdrop ครับ ไปคนดูช่วยเคลียร์เพื่อนเว้ย
งานร้านอยู่ร้านไหนกันอ่ะ
ไม่มีคนเอา buggy มาเล่น
ร้านไหนกันล่ะผมจะไปหาเนี่ยผมหาเพื่อนไม่ได้เลยเหรอ
ร้านแดงแหม
ตอนเนี้ยมัน
ไม่คือผมจะไปหาคุณไม่ได้เลยไงคุณเจอ
เฮ้ยละ buggy
เพื่อนเมนมาเหรอผมบอกให้ใจเย็น
ใช่ก็เราถามเฉยๆไงแก
ก็ผมบอกให้ใจเย็นก็เดี๋ยวบอกนี่ไงบอกอยู่
เราถามว่าแค่แกอยู่ไหนแกบอกว่าอะไรแกบอกคนเต็มคืออะไรอ่ะ
นายใจร้อน
เราแค่ถามคือเราจะไปหาไงเราจะไปหาเพื่อนหาพ้องอ่ะ
ไม่คือผมแค่ถามนาย บอกนาย
อ๋ออันนี้คือผมผิดถูกไหม
ไม่ก็เราบอก
ช่วยมาดิไม่ช่วยหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนมั่วแล้วอีเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโดนมั่วลี่ ใครขายประมูลเราเนี่ยเราจะขายมันดู
4M
แต่ไม่น่าขายหรอก
จะเอาไปทำ
รถมันใช้ได้หลายอย่าง
ปิงครับ 10M พอ
ในแอร์มีแก๊งอะไรบ้างครับ ตอนนี้มีลักกี้กับ OG ครับ
ได้3 ล้านแล้วแม่งหายเลยนะ
กู้ครับ 4M 3M ครับ
มึงไปกู้ไว้
กี้กับ OG
ผมมีใครให้มีเงินให้กู้วะแต่ไม่ทำสัญญานะ
มันต้องโหลดป่ะพี่โทมัส
ไม่ต้องไม่ต้อง
มีกาชา120ลูกเนี่ย
ยังไม่ปรับเลย
ไอ้ดิลูกค้า
ใช่รอเจ้าของเรื่องมาจ่ายอ่ะ
ถ้าจะไปนี่แหกคุกอ่ะถ้าไปแหกคุกอะต้องเปลี่ยนชุดป่ะ
จริงๆถามว่าเราผิดไหมเราก็ผิดแหละ เราไม่ดูอ่ะ เรารู้ว่าตัวเราบั๊กแต่เราไม่ออกดูนึกออกปะแต่มันไม่ได้ผิดที่เราร้อยเพราะว่ามันเป็นบั๊กที่ประเทศอ่ะ
ได้ขายคนในแก๊งอ่ะ
เป็นบั๊กที่ประเทศอ่ะ ผมก็เป็นเว้ยบางทีแม่งแบบ ไอ้เหี้ยตอนกูเข้าอ่ะมันมีวงเว้ยพอวิหมดปุ๊บ วงมันหายอ่ะแล้วให้กูทำไงอ่ะกูเข้าไอ้ดอปมาแล้วอ่ะ
โอเค
เออแก๊งหัวมันไม่ค่อยแจ้งหรอก
มันยังนั่งฟาร์มพริกอยู่กูเลยนี่ใครไม่รู้แอลเกนอ่ะ
ไอ้โทมัสเป็นด้วยเหรอโทมัส
แก๊งหัวมันเน้นตีตีอ่ะตีพังอ่ะ
ฟาร์มตลอดครับ
เห็นวิ่งเล่น
มีใครมีรถโลวะขอยืมหน่อยจะไปฟาร์ม
พี่ก็คิดเหมือนกัน
เฮ้ยกูเป็นลุงแม็ก
พี่ก็คิดเหมือนเองอ่ะน้องชาย
เห็นพี่โทมัสวิ่งจีบสาวอยู่ในพิกเนี่ย
เอาไปฟาร์มเดี๋ยวไปขาย
ดูมันพูดกูดูพูดกูจีบสาวอยู่ใน
จีบสาวอ่ะ
เนี่ยจีบสาว
จีบสาวนี่นี่มาดินี่
ไม่เอากูจะรับแหกคุกกูไม่มีเงินกู
ฮัลโหลไอ้โอเจียวในผู้ชายครับฮัลโหลแค่ใจหน่อย
เสื้อยืด
ทักหาเมียไอเซอร์ทักหาเมียไอเซอร์
เขาทำไม
เอาหนุ่มน้าไหม
ชาโค
เอี้ยวเหรอ
เหมือนนั้นว่าเดี๋ยว
มุกพี่ไอ้น้อง แต่ดูมึงดูวอดิ
พี่โทมัสฟาร์ม
พี่เหี้ยวอมันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ผมมีออโต้ครับผม
มันไม่หายอ่ะ
อันนี้ลูกมึงเหรอเทลไอ้เหี้ยเลื้อนเหมือนพ่อเลยครับ
ทำไมมันจะขายนีออนซื้อไทคานไอ้เหี้ย
มันก็ใช่ไงไทคานมันกระจกดำมันโกงกว่าเว้ย
ไม่แหกคุกมันรอบเท่าไหร่วะแหกให้คนอื่นอ่ะ
8,000
7,000
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.